FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐ ณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ ปศุสัตว์ที่สำคัญในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างที่สามารถทำรายได้ให้แก่เกษตรกรไทยเป็นทั้งรายได้หลักและรายได้เสริม เนื่องด้วยแพะนั้นนะครับเลี้ยงได้ง่าย สามารถขยายพันธุ์ได้เร็ว ใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อย ต้นทุนไม่ค่อยสูง สามารถปล่อยให้กำจัดวัชพืชตามไร่นาได้ แต่คุณผู้ฟังรู้หรือไม่ครับว่ากว่าจะมาเป็นเจ้าแพะหรือน้ำนมแพะให้พวกเราได้รับประทานกันนั้น เกษตรกรผู้เลี้ยงเขามีวิธีการจัดการดูแลอย่างไรบ้างสำหรับครั้งนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากเจ้าของบ้านสวนตายาย จังหวัดลำพูน ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หนิงด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ เป็นคนดูแลฟาร์มบ้านสวนตายายค่ะ เราเลี้ยงทั้งแพะเนื้อแล้วก็แพะนมนะคะ ณ ตอนนี้เราจะพูดถึงแพะนม ก็คือว่าเริ่มแรกๆเนี่ย เราเลี้ยงแพะนมจำนวนน้อยมาก เลี้ยงเพื่อเอาไว้บริโภค ในฟาร์มในครอบครัวแค่นั้นเองค่ะ
อืม จริงๆแพะเขามีกี่สายพันธุ์ครับพี่หนิง
แพะจริงๆแล้วมีหลายสายพันธุ์ แต่ณตอนนี้ที่เป็นนมที่เราเลี้ยงอยู่ อยู่ณตอนนี้นะคะ เราเลี้ยงอยู่สายพันธุ์เดียวค่ะ เลี้ยงเป็นซาแนนค่ะ
อืม ในตอนแรกครับพี่หนิงไปหาสายพันธุ์แพะนมเนี่ยครับมาจากที่ไหนครับผม
ที่แรกเราเริ่มจากการที่จะหาแพะนมมารีดบริโภคในครอบครัวแล้วก็ในฟาร์ม เราไปหาจากที่โครงการหลวงค่ะ ได้มาแค่สองตัว ซึ่งเราจะเอามาบริโภคในครอบครัวเอง
อืม
เราก็เลยยังไม่ได้คิดที่จะทำนมแพะเพื่อที่แบบจะจำหน่ายหรือแปรรูปอะไรพวกนี้เลย เพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าแพะนมเป็นอะไรยังไง เพราะว่าเราเริ่มเลี้ยงแรกๆนี่ก็คือว่าเลี้ยงแต่แพะเนื้อก่อน
ครับ
แล้วเพิ่งจะมาเลี้ยงแพะนมทีหลัง
อ๋อ
แล้วก็เริ่มมาศึกษาค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยครับที่ฟาร์มของพี่หนิงเองครับเลี้ยงแพะนมประมาณกี่ตัวแล้วครับ
ตอนนี้มีประมาณสิบกว่าตัวค่ะ
ประมาณสิบกว่าตัว
ค่ะ
ครับ
ที่รีดได้นะคะ
อ๋อที่รีดนมได้
ใช่ค่ะ สิบสองถึงสิบห้า แล้วแต่ช่วงค่ะ จะไม่เท่ากันค่ะ
อืม เรามีวิ
เว้นระยะ
ครับ
ค่ะ
เรามีวิธีการสังเกตดูเพศผู้เพศเมียของแพะยังไงครับพี่
ค่ะ ก็เพศผู้เขาก็จะเป็นแบบที่เราจะแยกไว้ เราจะไม่เอามาปนกับกับตัวเมียที่รีดน้ำนมนะคะ เราจะให้เขาอยู่ด้วยกันก็ตอนที่เขาผสม
อืม
ที่เขาผสมพันธุ์ไปแล้วค่ะ ที่กำลังจะผสมอะไรอย่างเงี้ยจะเอามารวมกัน แต่พอหลังจากเขาผสมไปแล้ว เราเช็คตาราง เช็คเวลา นับว่าเขาผสมไปแล้ว เราก็จะแยกตัวผู้ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปทับตัวใหม่ ตัวใหม่ที่เราเตรียมไว้ให้ตัวผู้ทับต่อค่ะ
อืม แล้วเราของที่ฟาร์มบ้านสวนตายายครับเป็นการเลี้ยงแบบปิดหรือว่าเป็นเลี้ยงแบบเปิดครับมีการสร้างโรงเรือนไหมครับ
มีค่ะ ตอนนี้แพะนมของเราเราแยกเลี้ยงไม่ได้อยู่ในฟาร์มบ้านสวนตายาย แต่อยู่ในพื้นที่ของเราอีกส่วนหนึ่งที่เอาไว้สำหรับเลี้ยงแพะนมโดยเฉพาะค่ะ ที่เป็นฟาร์มปิดไปเลยค่ะ
อ๋อ แล้วเรามีการให้อาหารเขายังไงบ้างครับพี่ให้กี่เวลาต่อวันครับ
ส่วนใหญ่มื้อหลักเขาก็กินสองเวลา แต่ว่าทั่วๆไปเนี่ยเราก็เอาใส่ไว้ให้เขาแบบทานเรื่อยๆ เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วค่ะ หลักๆสองมื้อ ประปรายก็แล้วแต่ดูปริมาณที่เขาทาน
อืม
แล้วก็ทานหมดหรือเปล่าหรืออะไรอะไรประมาณนี้ แล้วก็คอยเปลี่ยนและทำความสะอาดของเก่าที่ค้าง ค้างอยู่ในราง หรือว่าในถังที่เก็บอาหารเขาอะค่ะ
ครับในในอาหารที่ใช้เลี้ยงเขาครับพี่เรามีการให้อาหารเป็นการแบ่งตามระยะการเจริญเติบโตของแพะไหมครับหรือว่าให้รวมเลยครับ
มีค่ะ ก็จะมีแพะที่แบบว่าเด็กแพะแม่ที่แบบให้นมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แพะสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบ่งเป็น step แต่ก็จะไม่ห่างกันเยอะ หมายถึงว่ามันก็จะต่างกันนิดหน่อยโปรตีนแต่ละแต่ละช่วงวัยของเขา แต่พื้นๆก็คือเขาก็จะกินคล้ายๆกันค่ะ
อืม
จะต่างกันที่ก็คือโปรตีนที่เราควรจะให้ช่วงระยะเวลาอายุของเขาจะแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ พื้นๆก็อาหารเหมือนๆกัน อันนี้สำหรับที่ฟาร์มเรานะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับแล้วในตอนที่พี่หนิงเลี้ยงครับพี่หนิงเคยประสบปัญหาในเรื่องของโรคเกี่ยวกับแพะบ้างไหมครับแล้วมีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับ
โรคเหรอคะ ตอนเราเลี้ยงใหม่ๆ ณ ตอนนั้นที่เรายังไม่มีความรู้เรื่องแพะนม เราเลี้ยงแรกๆเราได้นมน้อยมาก คือซึ่ง ปริมาณน้ำนมเราน้อยแล้วคุณภาพน้ำนมเรา ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาออกมาใช้แบบ เอามารับประทานหรือเอาไปแปรรูปอย่างอื่นเราก็จะเอามาเลี้ยงแบบ ลูกของเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะคะได้แต่ไม่สามารถเอามารับประทานได้เพราะยังไม่มีคุณภาพพอค่ะ
อืม ครับ
ปัญหาก็คือ แรกๆเรายังไม่รู้หรอกว่าเราควรจะเลี้ยงเขาใช้อาหารประเภทไหนโปรตีนเท่าไหร่ แล้วอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราจะเลี้ยงเขาเหมือนแพะเนื้อที่เราเคยเลี้ยง
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วคือเราต้องเลี้ยงแบบต่างกันใช่ไหมครับพี่หนิง แพะนมกับแพะเนื้อ
ใช่ค่ะเลี้ยงต่างกันค่ะเลี้ยงยืนลงแล้วก็ เขาจะกินอาหารต่างจากแพะเนื้อ ซึ่ง
อ๋อ
เน้นปริมาณโปรตีนของสิ่งที่เขากิน
อาหารนี่เป็นครับ
ข้าวโพดถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ค่ะข้าวโพดถั่วเหลือง
อ๋อ
หญ้าหมักเขาก็จะกินเหมือนกับของแพะเนื้อเหมือนกันแต่เขาอะ จะไม่กินไม่กินเยอะเท่ากับแพะเนื้อแพะเนื้อจะกินแต่หญ้าหมักอะไรเงี้ยคือโปรตีนก็มีบ้างแต่จะไม่เท่ากับแพะนมอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาก็รู้ว่าอาหารชนิดไหนที่แบบ ที่เขากินแล้ว
เหมาะ
เหมาะกับตัวเขาเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาผลิตน้ำนมให้เราได้ปริมาณได้คุณภาพของน้ำนมก็ขึ้นอยู่กับอาหาร แล้วก็การดูแลสุขภาพของเขาค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ ในตอนที่ เลี้ยงไปเนี่ยครับตั้งแต่เอ่อเขาเรียกว่าออกมาตั้งแต่ day one เลยครับ เลี้ยงไปนานขนาดไหนถึงเขาจะ
ค่ะ
เริ่มสามารถผลิตน้ำนมให้เราได้ครับพี่
ถ้าผลิตน้ำนมได้จริงๆ หนิงเคยเลี้ยงได้ประมาณแปดถึงเก้าเดือนนี่คือเริ่มมีน้ำนมแต่ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ค่ะเริ่มมีแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอหลังจากที่เขาแบบปีหนึ่งหรือว่าเขามีลูกออกมาสักคอกนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มมีน้ำนมให้เราเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็คุณภาพน้ำนมก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ แสดงว่า
จากระยะเวลา
ระยะเวลา
ใช่ค่ะจากระยะใช่ค่ะ ระยะเวลาด้วยอาหารด้วยการดูแลด้วยค่ะหลายๆอย่างรวมกัน อันนี้คือเป็นส่วนที่หนิงเลี้ยงนะคะหนิงเจอปัญหาประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ แล้วในตอนที่ให้น้ำนมเนี่ยครับพี่หนิง คือหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งตัวเนี่ยครับเราจะได้น้ำนมจากเขาประมาณ เท่าไหร่ครับ
ปริมาณโดยเฉลี่ยนะคะหนิงจะได้ สองโลแปดถึงสี่โลค่ะ น้อยสุดก็คือประมาณสองโลแปดเยอะสุดก็สี่โลต่อตัวต่อวันค่ะ
อ๋อต่อตัวต่อวัน
ใช่ค่ะ
เราเราใช้วิธีรีดนมแบบไหนครับเป็นเครื่องรีดใช่ไหมครับพี่
อ่าใช้มือรีดค่ะของเราจะใช้คนรีดเพราะจำนวนเรามีไม่เยอะค่ะ
อ๋อใช้คนรีดแล้วเรารีดในช่วงเวลาไหนครับ ต่อวัน
ของหนิงจะสะดวกช่วงสายๆมันจะไม่ฟิกคือ
อ๋อช่วงสาย
ค่ะของหนิงจะสะดวกสายๆแล้วหนิงก็จะพยายามให้มันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของอีกวันหนึ่งก็คือเวลาไม่คลาดเคลื่อนอาจจะทีหลังกว่าสัก ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยให้มันได้วันหนึ่งพอดีแล้วถึงจะรีดอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ๆอืม แล้วในตอนที่เรา เขาเรียกว่าคัดเลือกพ่อแม่ที่มาผสมพันธุ์กันเนี่ยครับพี่หนิงมีวิธีการคัดเลือกแพะอย่างไรบ้างครับ
ก็ เลือกฟาร์มที่ เราคิดว่าเป็นฟาร์มที่ปลอดภัยปลอดโรค แล้วก็เป็นฟาร์มที่น่าเชื่อถือแล้วก็ทยอยเอาเข้ามาทีละตัวสองตัวเท่าที่เราดูแลได้อะค่ะ มันจะเป็นการที่
อืม
อ่าเหมือนกับว่าเราจะเริ่มเรียนรู้ไปกับเขาด้วยช่วงแรกๆนะคะเพราะว่าแรกๆเราไม่มีความรู้เนาะเราก็เลยแบบเอาเข้าทยอยเอาเข้ามา
ครับ
จนกระทั่งณตอนนี้สิบสิบกว่าตัวค่ะ
อืม
ประมาณ ปีกว่าละค่ะประมาณปีเกือบหกเดือนละที่เราเลี้ยงมา
ครับผม แล้วปัจจุบันเนี่ยครับ ราคาขายของเขาเรียกว่าเอ่อตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะนมเองหรือว่าผลิตภัณฑ์นมที่ได้จากแพะเองเนี่ยครับของพี่หนิงจากฟาร์มพี่หนิงเนี่ยครับขายอยู่ ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ของหนิงจะมีน้ำนมดิบนะคะแพ็คเป็นถุงละกิโล
ครับ
แล้วก็จะมีแบบนมสดแปรรูปเป็นขวดพร้อมดื่ม สามขนาดแล้วก็ทำเป็นเบเกอรี่ แล้วก็เอ่อเอามาชง
อืม
พวกทำพวกน้ำเหมือนกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะกาแฟนมแพะนมสดนมแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเครื่องดื่มตามเมนูที่ลูกค้าต้องการในร้าน
ครับ
ค่ะในฟาร์มของเราเองค่ะ
อืมแล้วราคาขายยังไงบ้างครับพี่
ราคาขายของหนิงน้ำนมดิบหนิงขายกิโลละแปดสิบบาท แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่ะแปรรูปออกมาก็จะเป็น
น้ำนมดิบ
เป็นขวด นมสดของหนิงจะมีสามราคานะคะมียี่สิบห้าสิบแล้วก็หกสิบ
อืมตามขนาดขวดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตามขนาดขวดค่ะมีสามขวด
อืม
สองไซส์ที่จะเป็นขวดแก้วก็จะเป็นห้าสิบกับหกสิบที่จะเป็นขวดแก้วแล้วก็ยี่สิบบาทที่จะเป็นขวดพลาสติกเล็กๆอะค่ะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ
อ๋อ
ยี่สิบบาท
แล้วเป็นการพาสเจอไรซ์ด้วยไหมครับพี่
ใช่ค่ะเป็นการพาสเจอไรส์ค่ะเราจะนึ่งแล้วก็พาสเจอไรส์แล้วก็ นำไปแช่เย็นแล้วก็ขายเป็นพร้อม นมนมพร้อมดื่มค่ะ นมสดพร้อมดื่ม
อืมจริงๆแล้วรสชาตินมแพะกับเอ่อเปรียบเทียบกับนมอะไรดีนมนมวัวก็ได้ครับคือเขามีรสชาติที่ต่างกันไหมครับพี่
ค่ะ ต่างกันไหมรสชาติรสสัมผัสก็คือ ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีความเป็นกลิ่นแพะหน่อยๆที่จะที่จะเหมือนนมวัวนมวัวก็เหมือนกับว่าที่เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขา
อ๋อ ฮะ
คือเราทานเราก็จะรู้ว่าอ่ะอันนี้คือนมวัวอันนี้คือนมแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีกลิ่นอยู่หน่อยๆอะค่ะไม่เยอะมากค่ะ
อืม ครับผม คุณผู้ฟังครับ เรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน แล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มันหมดยุคแล้วที่ต้องเดินทางไปเช็คผลผลิตกับเกษตรกร มันหมดยุคแล้วที่ต้องคอยปวดหัวกับการวางแผนการจัดซื้อ มันหมดยุคแล้วที่ต้องยุ่งยากกับการสำรวจราคาสินค้าเกษตร ถึงเวลาแล้วที่คุณจะบอกลาวิธีเดิมๆ เราขอเสนอ Cropper ตัวช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรสำหรับภาคธุรกิจ เราจะช่วยวางแผนและยังช่วยสำรวจราคาผลผลิตจากฟาร์มเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันครับ หลังจากที่ได้ลองใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณซาร่า
มันสุดยอดมากเลยค่ะจอร์จตั้งแต่บริษัทเราใช้ Cropper แล้วก็ไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่ม แถมฝ่ายจัดซื้อยังรองรับออเดอร์ลูกค้าได้มากขึ้น และไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทำให้ลูกค้าประทับใจเรามากจริงๆเลยค่ะจอร์จ
หากสนใจที่จะใช้บริการในการจัดหาผลผลิตทางการเกษตร สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ย้ำ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจครอปเปอร์
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ แล้วมีช่องทางการขายที่ไหนบ้างครับพี่หนิง
ค่ะ
ในตอนนี้ครับออนไลน์
ณ
ออฟไลน์
ณตอนนี้ณตอนนี้คือน้ำนมดิบเนี่ยเราขายให้ฟาร์มเลี้ยงลูกหมาฟาร์มแบบเขาซื้อไปเลี้ยงพวกสัตว์ที่เขาแบบแรกเกิดอะค่ะ
อ๋อ
ที่เขาเพาะพันธุ์ขายถ้าน้ำนมดิบนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสองก็ขายที่เขาเอาไปแปรรูปทำเบเกอรี่สามก็คือเราขายเองในฟาร์มทั้งสดทั้งทั้งนมสดทั้งเบเกอรี่แล้วก็ทั้งน้ำนมดิบอะค่ะที่เราขายในฟาร์มแค่นี้เอง
อืม
ที่เราขายณตอนนี้ค่ะ
ครับ มีช่องทางออนไลน์ไหมครับพี่หนิง
ช่องทางออนไลน์ตอนนี้เรายังไม่มีค่ะนอกจากมาซื้อได้ที่ฟาร์มแล้วก็
อืม
inbox มาซื้อเป็นบางครั้งเพราะว่าตอนนี้ของเรามันไม่ได้แบบไม่ได้ผลิตได้ทีละเยอะๆอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นการผลิตที่กำลัง กำลังมีการผลิตที่เหมาะสมในการบริโภคให้กับฟาร์มขนาดเล็กอยู่ยังยังกำลังขยายเป็นฟาร์มขนาดกลางแบบนี้ป่ะครับพี่
ใช่ค่ะกำลังเริ่มที่จะ หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่มาเพิ่มสร้างโรงเรือนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องค่อยๆขยายไปค่ะเพราะว่าณตอนนี้เราก็ดูแลส่วนอื่นไปด้วยแล้วก็ดูแลพัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม
ของฟาร์มเราไปด้วยค่ะที่มาจากนมแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นสบู่นมแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะเพิ่มผลิตภัณฑ์แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราค่อยเพิ่มจำนวน แพะนมขึ้นมาอีก
อืม
ค่ะ
ครับผม ในมุมมองของพี่หนิงนะครับพี่หนิงคิดว่า
ค่ะ
อนาคตของตลาดแพะนมจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
อนาคตเหรอคะหนิงคิดว่าณตอนนี้คนเริ่มเปิดรับมากขึ้น คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนมก็คือนมวัวทั่วไปนี่คือเขาทุกคนจะเปิดรับอยู่ละนมวัวนมถั่วนมพืชอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสายสุขภาพหรือว่าคนที่เปิดรับในสิ่งที่ บางบางท่านอาจจะไม่เคยดื่มแต่เดี๋ยวนี้ กลับมาเป็นลูกค้าประจำสำหรับนมแพะละหนิงคิดว่าน่าจะต้องการอีกเยอะอะค่ะ
อืม
ความต้องการ
ครับผม
ค่ะ
ถ้ามีคนผู้ฟังนะครับที่ฟังเรามาถึงณ จุดเนี้ยครับ บางคนอาจจะเริ่มที่อยากจะสนใจที่จะลองเลี้ยงแพะนมดูบ้างสำหรับพี่หนิงเองอะครับจะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับเขาบ้างครับ
ค่ะถ้าสำหรับตัวหนิงนะคะแรกๆอ่ะหนิงจะเริ่มเลี้ยงทีละน้อยๆก่อนแล้วก็ศึกษา ศึกษาความเป็นธรรมชาติของเขา แล้วก็ศึกษาปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับเขา อย่างเช่นแบบสุขภาพเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารการกินของเขาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มมาเรื่อยๆแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยเราต้องแบบลงลึกกับเขาต้องอยู่กับเขาตลอดเราต้องมีเวลาให้เขาถ้าเราเริ่มจากน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราอะ
อืม
เจอปัญหา ได้น้อยกว่าแล้วก็รีบแก้ได้ไวกว่าแล้วก็ศึกษาและเรียนรู้ไปกับเขาได้อะค่ะ
อืมก็ได้เป็นการแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆควรจะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆเหมือนพี่หนิงก่อนจากสองสามตัวเลี้ยงดู ดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเขาศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขนาดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้ว
ถ้าถ้าเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งจะประมาณหนึ่งจะประมาณว่าค่อยๆเพิ่ม
ครับผม
แต่ถ้าถ้าบางท่าน อย่างเช่นเขามีคนช่วยดูแลเยอะหรือว่าพร้อมกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะลงทีละเยอะก็ได้เพราะว่าการเลี้ยงก็คือได้เลี้ยงเหมือนกันเลี้ยงหนึ่งตัวกับเลี้ยงสิบตัวก็จะเลี้ยงเหมือนกัน ก็คือเราอาจจะคิดว่าเลี้ยงทีเดียวเยอะๆไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาอันนั้นก็อันนั้นก็ดีสำหรับ
อืม
คนที่เขามีกำลังที่จะเลี้ยงอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับแล้วตัวของ ฟาร์มบ้านสวนตายายเองเนี่ยครับพี่หนิงจะขยายธุรกิจเนี้ยครับไปในทิศทางไหนบ้างครับ
หนิงจะขยายไปในทิศทางเชิงท่องเที่ยวเป็นฟาร์มสเตย์แล้วก็ มีอาหารมีเครื่องดื่มทั่วไปแล้วก็อาจจะมีอาหารหลากหลายขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
อืมก็คือเหมือนจะเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตรที่หนึ่งพร้อมมีที่พักด้วย
ใช่ค่ะอนาคตนี่เราจะทำที่พัก เพราะตอนนี้เราก็ plan ไว้แล้วกำลังเริ่มที่จะขออนุญาตหรือว่าจะทำที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะตามมาค่ะ
อืม ครับผมสุดท้ายเนี่ยครับอยากให้พี่หนิงครับฝากช่องทางการติดต่อของฟาร์มบ้านสวนตายายเองนะครับว่าอยู่ที่ไหนสามารถติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทางโซเชียลมีเดียทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ฟาร์มบ้านสวนตายายของเรานะคะก็จะมีเพจของฟาร์มบ้านสวนตายายเลยค่ะและติดต่อได้ทางเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่งนะคะ หก แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หกค่ะติดต่อหนิงได้โดยตรงเลยค่ะ หรือ inbox มาทางเพจก็ได้นะคะ
ครับ
อยู่อำเภอแม่ทา อยู่ใกล้ๆซุปเปอร์ตรง ตัวอำเภอค่ะตัวอำเภอแม่ทาค่ะ แม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะ
อืม
อยู่ไม่ห่างจากถนนสายหลักเท่าไหร่ เข้าเข้าไปดูได้จากในหน้าเพจได้เลยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
คุณผู้ฟังวันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับความรู้และเทคนิคต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนมตั้งแต่การคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับการดูแลระหว่างเลี้ยงจนกระทั่ง ตัวโตที่สามารถผลิตน้ำนมให้กับผู้บริโภคได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับขอขอบคุณพี่หนิงจากฟาร์มบ้านสวนตายายจังหวัดลำพูนมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มเกษตรกรก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน อี พี ถัดไปเร็วๆนี้เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนสวัสดีครับ